ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ไม่มีอะไรเลยมีแค่โจ๊กถ้วยเดียวมีแค่โจ๊กเช้าเดียว โจ๊กกินโจ๊ก ไม่คุ้มที่ KL นะไม่คุ้ม
เนี่ยเราถ่ายที่บางครั้ง
เฮียเลยขาย
เรารู้แล้ว ที่ด่านน่ะที่ด่าน ยะโฮ มาเลเซียมันไม่มี มันขอตั๋ว ว่าการบุ๊กตั๋วอย่างที่เองว่าเนี่ย
ใช่
แล้วก็ นะตั๋วที่รักอ่ะ
เออ
เราไม่มีไง
ที่นี่เขาก็จะขอดูตั๋วที่พักนะ
ที่ไหน
ที่เราจะออกจาก ด่าน
โอ้เดี๋ยวนี้มาเลเซีย
เขาขอที่พักเพราะว่าเหมือนดูคลิปมาเขาขอดู ที่พัก
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ตอนนี้ไม่นะ
คือเที่ยวยุคโควิดอ่ะเขาต้องถามว่าเรามาเที่ยวแล้วเราพักที่ไหน
เออใช่ แล้วเราไม่มีหลักฐานนะเนาะ
เออ
ถ้าเราบอก
อันนั้น คืออย่างที่หลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อจะมาเที่ยวมาเลเซียเดือนนึงแล้วจะกลับแต่จะมาซื้อเครื่องบินกลับที่นี่
อ่า
เขาไม่ให้
เนี่ยตรงเนี้ย
สถานีรถไฟคลองแงะ อีกสถานีหน้าก็เป็นประดังเบซา
ประดังเบซาไทยนะ
เหรอ ฝั่งไทย
มันก็ติดกัน
เงียบจริงเลย
บอกแล้วไงเดี๋ยวได้เงียบ ครับ สถานีรถไฟของแงะ เรามาถึงของแงะแล้วครับ แล้วก็ น่าจะอีกสถานีเป็นประดังเบซา ประดังเบซาไทยนะ แล้วก็ข้ามไปก็เป็นประดังเบซาของมาเลเซีย อันนี้เวิร์นะ
จ้ะ
ไม่ super rail
เลด วายอ๋อ
เป็น rail line ไม่ใช่ซูเปอร์
ซูเปอร์มันจะตีโค้งมากกว่า
โค้งมากเลย ไม่
มันต้องไปอยู่ข้างนอก
ใช่มันมุมกว้างนะแล้วถ้าอยู่ในตึกเนี่ยมันโค้ง
จะได้ไปถ่ายรูป แบบหมวดเบิร์ดที่ไหนเนาะมันจะมีมุมถนนว่างๆให้เราถ่ายไหม จะไปกระโดดอ่ะ
อ๋อเยอะแยะ
จริงเหรอได้นะ ไม่กระโดด
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย นี่นาง กระโดดนี่มันต้องแถว
จะต้องไปหาซื้อไม้เซลฟี่สำหรับ iPhone ใหม่ เพราะว่าเวลาเราใส่ไม้พวกเนี้ย iPhone มันถ่ายกลับหัวได้อะไม้ตัวหมุนมันต้องหมุนได้ไป360องศาไง
อ๋อหมุนใช่ไหมหมุนได้
ดูให้หน่อย นะ
โอเค เข้าไปในลาซาด้า ลาซาด้าเด้
ที่มันยืดขึ้นสูงได้นะแล้วก็หมุนหัวได้360องศาเพราะว่าพอมาเล่น iPhone ปั๊บมันต้องได้อย่างนั้นไง
เข้าใจ
โอเค เอาอย่างดีนะคะ ทำไมไม่เห็นเล่นถ่ายทอดสดบ้างเลยเน็ตก็มีเยอะแยะ ในมือถืออะ
อ๋อไม่ ชอบ อันนี้ถ่ายมือไอ้นั่นป่ะ
ถ่าย YouTube ถ่ายทอดสด ไม่มีคนดูเลยตอนที่ไปลาวมีคนดู20-30เลย อ๋อ ท่านผู้ชมมาแล้วหนึ่ง ขอเสียงคนดูหน่อยค่ะ ออกแล้ว
ของนี้มาขายของ โอ้50 ปี
ของแงะ
มากับไปจังหวัด แล้วจะเป็นตลาดนัด ตลาดนัดของเล็ก ภาคใต้นี่ขายตลาด ตลาด ตลาดนัดอะเนาะ แต่เช้าใกล้จะชุมพรไปเลย
ประดังเบซา จากนี่อีกกี่นาทีไม่รู้
ไม่น่าจะเกิน5 นาที5 นาที เพราะเราเป็นชาวไทยนะ
เราลงไปเราก็ต้องไปแต้มพาสปอร์ตออก ที่สถานีเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ของไทย ต้องข้ามไปเลย
ต้องข้ามไปอีกเหรอ
ข้ามไปแล้วก็ เข้าไปด่านไทย วนกลับมาด่านไทย มันที่เดียวกัน
เหมือนมี
ยังกรีดยางไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่
ยังกรีดยางไม่ได้ ต้นมันยังเล็ก ถ้าว่าเราปลูกยางเนี่ยลำต้นใหญ่ๆเนี่ยมันให้ยาง อันนี้ยังเล็ก เนี่ยต้นเล็ก แต่บางต้นนะเล็กๆอย่างนี้นะแก่แล้ว
เขาไม่ได้กรีดแล้ว
ต้องกรีดนะ ต้นยางนี่เขาบอก5-6 ปีแล้วกรีดเลย
เนี่ยป่ายาง
กรีดได้ไหม ใช่ไหม
ใช่
พร้อมกรีดแล้ว ยางลูกนี้ไม่ได้ราคา เพราะแต่อีสานก็มาลาว
ปลูกเยอะขึ้นแต่พูดไม่ได้ไง อะไรที่มันเยอะขึ้นมันก็ไม่มีกำไรละ
อีสานก็ปลูกลาวเดี๋ยวนี้ก็ปลูกคนจีนเป็นจ้างที่ประเทศลาวนะ เป็นพันๆไร่เลย นะสวยยางสวยนะ
สวยเนาะ
อันนี้เชียงใหม่เชียงราย ที่บางคนเหมือนกัน รุ่นพ่อ
<laughs> ได้กินรุ่นลูก
ได้กินรุ่นลูก ก็ต่อเรื่องกันมานะ เขาอะ
ใช่ โอเคค่ะ